สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ และนี่คือ Kelly VI Talk นะครับ และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 4 นะครับ เป็นคลิปสุดท้ายของเรื่องของการสร้าง Passive Income จาก Option นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อครับ ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาอธิบายถึงเรื่องของวิธีการที่เราจะทำเงินจาก option แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกๆ 3 คลิปนะครับ ก็แนะนำว่าให้กดลิงก์ไปดูก่อนนะครับ ไล่เรียงมาให้รู้จักเรื่องของ option ก่อน แล้วก็ค่อยเข้ามาดูว่าคลิปนี้เราจะทำเงินกันยังไงนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วมาเราไปดูกันเลยนะครับ ในกระบวนการของการที่เราจะสร้าง passive income นะครับจากกลยุทธ์ของ option ได้นะครับ ก็คือ Buffett Option Secret Strategy ตรงนี้นะครับ เราจะมีกระบวนการกันอยู่ 2 ขั้นตอนนะครับ อันแรกก็คือ เราจะต้องสร้าง shopping list ของหุ้นที่เราต้องการที่จะเป็นเจ้าของก่อนนะครับ 15-20 บริษัทนะครับ ก็อันนี้ก็ได้พูดไปแล้วว่ากลยุทธ์นี้เราจะเหมาะกับการที่จะมาใช้กับหุ้นที่เราเองเนี่ยอยากเป็นเจ้าของเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เอากลยุทธ์ option ไปทำเพื่อการเก็งกำไรนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราก็ยังคงยึดแนวทางของ value investing คือเน้นที่ตัวธุรกิจนะครับ แล้วก็ในขั้นที่2เนี่ยเราก็จะมาทำตาม flow chart นะครับของ boss นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นตามหน้าตานี้นะครับ step แรกเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนว่าเราจะซื้อหุ้นอะไรนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหุ้นที่เราอยากได้เป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็ทำการ valuation มันเพื่อให้เราได้ราคาที่เหมาะสมก่อนที่เราจะเข้าซื้อนะครับ ทีนี้พอเราทำ2อย่างนี้แล้วนะครับ ก็จะมาถึงขั้นตรงที่ว่าเราจะมาพิจารณาว่าราคาหุ้นที่เรา ประเมินออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าเมื่อเทียบกับตลาดแล้วมัน over value หรือว่ามัน under value นะครับ กรณีที่หุ้นนั้นเนี่ย over value อยู่นิดหน่อยนะครับ เราสามารถใช้ put option ในการทำเงินได้นะครับ นั่นก็คือถ้าย้อนกลับไปใน2คลิปที่แล้วนะครับ put option เนี่ยเป็นสิทธิ์ในการขายถูกไหมครับ ทีนี้เมื่อเป็นสิทธิ์ในการขายเนี่ยเวลาเราอยากได้หุ้นนะครับ เราก็จะขายสิทธิ์อันเนี้ยให้กับฝ่ายตรงข้ามไป นั่นแปลว่าเขามีสิทธิ์ที่จะขายหุ้นให้กับเรานะครับ โดยเราจะทำข้อตกลงกันว่าเราต้องการซื้อหุ้นตรงจุดที่เราอยากจะซื้อนะครับ นั่นก็คือตรง ช่วงราคาที่เรามีการทำประเมิน valuation มานั่นเอง อย่างเช่น ตอนนี้ราคาหุ้นในตลาดอาจจะอยู่ 156 เหรียญนะครับ แล้วเราอยากจะซื้อที่ 150 นะ ตรงนี้เราใช้ put option ในการทำเงินได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้วนะครับ เราขาย put option ออกไปแล้วเนี่ย เราได้ตังค์มานะครับ แล้ว option นั้นเนี่ยก็หมดอายุไปโดยที่เราไม่ได้หุ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะทำวนๆซ้ำๆนะครับ ตามลูกศรสีเขียวอย่างนี้ได้นะครับ ก็คือทำวนซ้ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เดือนที่ 2 เดือนที่ 3 เดือนที่ 4 เราก็สามารถจะวนไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราได้หุ้นนั้นมา เรามีหุ้นอยู่ในมือแล้ว เราก็จะสามารถทำ call option ได้ โดยการขายสัญญา call option นั่นเองนะครับ ก็ ในส่วนของสัญญา call option นะครับมันจะเป็นสิทธิ์ในการซื้อ นั่นแปลว่าถ้าเราขายสัญญานี้ให้กับใครบางคนไป เขาจะมีสิทธิ์ในการที่จะซื้อหุ้นจากเรา นั่นก็คือเป็นราคาหุ้นที่เราอยากจะขายนั่นเอง ถ้าสมมุติว่าเราได้ต้นทุนมาที่ 150 จริงๆนะครับ แล้วเราอยากขายอย่างเช่น สมมุติว่าเราอยากขายที่ 160 เหรียญนะครับ เราก็ทำสัญญา call option ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาหุ้นมันไปไม่ถึง 160 เหรียญนะครับ สัญญานั้นก็จะหมดอายุไปโดยที่เราก็จะได้เงินค่าพรีเมียมมาฟรีนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะวน ทำสัญญาอย่างเงี้ยซ้ำๆในเดือนต่อๆไปได้นะครับ ตามลูกศรสีเขียวเนี่ยทำเดือนที่ 2 เดือนที่3นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้แบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าวันหนึ่งนะครับเราได้มีการขายหุ้นออกไป นั่นแปลว่าเราจะได้ขายออกไปที่ 160 เหรียญนะครับ บวกกับเราจะมีได้ค่าพรีเมียมในเดือนอื่นๆนะครับ ที่เราทำมาก่อนหน้านี้ เราก็จะสามารถที่จะทำเงินได้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยกลยุทธ์นี้สร้างมาเพื่อที่จะให้เรา ทำกำไรจากหุ้นที่เรามีอยู่ในมือ หรือ ระหว่างตอนที่เรารอซื้อหุ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้เหมือนฝั่งของ put option นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเรารอซื้อหุ้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ อยู่160 156 เหรียญนะครับ เรารอซื้อที่ 150 เราก็สามารถทำสัญญา put option ตรงนี้ออกไปได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า เราได้หุ้นนะครับมา โทษครับ ถ้าเรายังไม่ได้หุ้น เราก็สามารถที่จะทำสัญญาซ้ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราได้หุ้นมาแล้ว เราก็พลิกข้ามมาทำในฝั่งของ call option เรียกว่าทั้ง 2 วิธีนี้นะครับ สามารถที่จะหารายได้ให้กับตัวเราเนี่ยได้ทุกๆเดือนเลยนะครับ ทำได้อย่างเงี้ยซ้ำๆทุกๆเดือนเลย ถ้ามองตาม flowchart ตรงนี้แล้วยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใน หน้าจอจริงๆกันเลยดีกว่านะครับ ภาพนี้นะครับจะเป็นภาพที่เรียกว่า option chain นะครับ ก็ให้พวกเรานะลองสังเกตดูนะครับ ฝั่งนี้เขาเรียกว่าเป็นตารางของ put option นะครับ ฝั่งทางซ้ายนะครับก็คือตารางของ call option นะครับ อันนี้เป็นราคาของหุ้น Facebook นะครับ เป็นตารางของหุ้น Facebook นะ ซึ่งตอนนี้ราคาตลาดนะครับอยู่ที่ 156.21 เหรียญนะครับ ตีซะว่าประมาณ 156 เหรียญละกันนะ ซึ่งราคาตรงนี้นะครับก็จริงๆ ถ้าตีตามเส้น Fibonacci แล้วเนี่ยก็ราคาลงมาประมาณ 30%ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเราจะต้องการที่จะมาสร้างรายได้จาก Facebook เนี่ยครับเราสามารถทำได้ไหมคำตอบว่าได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าราคาหุ้นเนี่ยลงมาถูกแล้วนะครับ สมมุติว่า พวกเราคิดว่าราคา 156 เหรียญเนี่ยเป็นราคาที่จริงๆก็ถูกลงมาพอสมควรแล้วแหละนะ แต่เราอยากจะต่อรองนะอยากได้ราคาที่มันถูกลงมามากกว่านี้นะครับ สิ่งที่พวกเราสามารถทำได้นะครับ ก็คือ step แรกเลยเนี่ยเราก็สามารถที่จะ โทษนะครับ step แรกที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับ เราก็มา sell put option นะครับ ตรงราคา 150 เหรียญตรงนี้ก็ได้นะครับ สิ่งที่พวกเรา จะทำได้นะครับก็คือถ้าเราเห็นราคาตรงนี้นะครับอยู่ที่ 10.8 นะครับ โดยที่ ถ้าเรา sell put option นะครับที่ strike 150 สิ่งที่เรากำลังจะตกลงกันกับเขาก็คือ เราบอกว่าเราต้องการนะครับ หุ้น Facebook นะครับที่ราคา 150 เหรียญ โดยที่เขาจะจ่ายค่าพรีเมียมให้กับเรา นะใน จำนวน 10 เหรียญนะครับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เรา sell put option ออกไปนะครับ เป็นไปได้ 2 กรณี 1 นะครับ ก็คือเราไม่ได้หุ้นฮะ กรณีแรกก็คือไม่ได้หุ้นนะครับถ้าเราไม่ได้หุ้นมาแปลว่าอะไรนะครับ เราจะได้เงินมานะครับ 10.8 เหรียญนะครับ คูณจำนวนสัญญานะ คูณจำนวนสัญญา คูณ 100 นะครับ สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆทำไป 1 สัญญานะ ก็คือเป็น 10.8 คูณ100คูณ1คูณ100นั่นเองนะ เราก็จะได้เงินเข้ามา 1,080 เหรียญนะ ต่อ 1 สัญญานะครับ อันนี้คือกรณีที่เราไม่ได้หุ้น กับกรณีที่2นะ กรณีที่ 2 คือ ถ้าสมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ เขาอยากจะใช้สิทธิ์ในการขายหุ้นของเขาให้กับเรา ถ้าเขาขายหุ้นให้กับเรา ก็แปลว่าเราได้หุ้นมานั่นเองนะครับ เมื่อเราได้หุ้นมานะ เราก็จะได้อะไรบ้างครับ เราได้ค่าพรีเมียมมาแล้วตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ถ้าเราทำ1สัญญาเหมือนเดิมนะ เราก็จะได้ตังค์มาแน่ๆ 1,000 กับ 80 เหรียญนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ซื้อหุ้น ที่ ราคา 150 เหรียญตามที่เราต้องการตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้ก็เรียกว่ามัน win-win นะครับ ไม่ว่าจะเกิด เหตุการณ์ไหนเกิดขึ้น กรณีที่ 1 เราไม่ได้หุ้น เราก็ได้เงินฟรี กรณีที่ 2 เราได้หุ้นมานะครับ เราก็ได้เงินมาบวกกับเราได้ซื้อหุ้นในราคาที่เราต้องการนะ นี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราไปตกลงกับเขาไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยว่าเราต้องการที่จะได้หุ้นมาในราคาตรงนี้นะครับ 150 เหรียญนะทีนี้เราต้องลองมาคิดดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้นะครับทุกๆเดือนเราจะได้รายได้นะครับจากตรงนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะคิด ROC ให้ดูนะครับ ROC ก็คือ Return on Capital นั่นเองนะฮะ ตรงนี้เรา คิดแบบนี้นะครับว่าเงินที่เราได้มานะครับก็จะมาจากค่าพรีเมียมนะครับ 10.8 เหรียญนะครับคูณ 100 นะครับ แล้วก็เงินที่เราจะต้องถูกกันเอาไว้เพื่อที่จะลงทุนนะครับตามหลักการของการลงทุนในออปชันเนี่ยก็คือเราจะต้องเตรียมเงินไว้ 150 เหรียญคูณ 100 หุ้นด้วยเช่นกันนะครับ จริงๆ ถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ง่ายๆ ก็ข้างล่าง 100 ตัดกับ 100 ไปได้เลย ก็คือเอา 10.8 นะครับ หารด้วย 150 นะอ่ะ 10.8 หาร หาร 150 นะครับ เราจะได้ออกมาประมาณ 7% นะครับ และนี่เป็นผลตอบแทนต่อเดือนนะครับ เพราะว่า จากตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่า ออปชันที่เราทำสัญญานี้นะครับ หมดอายุในเดือนหน้านะครับ ก็คือวันที่ ไม่ใช่เดือนหน้าสิ อีกประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็วันที่ 15 เดือนพฤษภานะครับ ตรงนี้เราทำได้นะครับ ในช่วงระยะเวลาเราจะดูตรงนี้ก็ได้ก็คือประมาณ 51 วันนะครับ อันนี้ซูมให้ดูนะ และถ้าเมื่อมันหมดสัญญาแล้วนะครับ สมมุติว่าวันนี้เรามาถึงวันที่ 15 พฤษภาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะทำสัญญาอย่างนี้ไปได้อีกนะครับ โดยที่ต้องดูว่ากรณีนี้เป็นยังไง สมมุติว่าเราไม่ได้หุ้นนะครับ ถ้าราคาหุ้นมันขยับขึ้นไปแพงขึ้นกว่านี้นะครับ เราอาจจะเลือกไม่ทำที่ตัว Facebook อีกก็ได้นะครับ ก็ไปหาหุ้นตัวอื่นทำต่อนะ แต่ถ้าเป็น กรณีที่ราคาเราบังเอิญว่าเราได้หุ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะพลิกไปทำฝั่งของ call option ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราได้มาที่ 150 เหรียญจริงๆนะครับ เราก็พลิกมาทำด้านของฝั่ง call option ได้นะ ทีนี้ลองมาดูในด้านฝั่ง call option บ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอลบของเก่าออกก่อนนะ ว่าถ้าเกิดว่าเรามาทำฝั่ง call option นะครับ แปลว่าสมมุติว่าเราได้หุ้นมาแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ กรณีที่เราได้หุ้นมาจากการที่เราไป sell put เอาไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นกรณีตอนที่เรา sell put เนาะกรณีที่2นะครับ แล้วเราก็ได้หุ้นมา หรือเราจะทำอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเราเห็นว่าตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ 156 เหรียญเนี่ยก็ถือว่าไม่แพงในสายตาเราละ เราก็ซื้อหุ้นมาเลยนะครับ ซื้อมาเลยตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 156 เหรียญนะอ่ะใส่จุด21ไปด้วยก็ได้นะ สมมุติว่าเรากดจิ้มไปเลยตามราคาตลาด เราก็จะได้หุ้นมาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะมา sell call option ได้เลยทันทีด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรามีหุ้นอยู่ในมือแล้ว เราก็มา sell call option เลย ถ้าเราไม่ได้กะว่าจะมีกำไรอะไรขึ้นมาเยอะมากนักนะครับ และเราคิดว่าราคาหุ้นแอปFacebook เนี่ย อาจจะไม่ได้ขยับสูงมากกว่านี้เท่าไหร่หลังจากนี้ไปนะครับ ในระยะเวลาช่วงประมาณ 2 เดือนนี้น่าจะยังไปไม่พ้น 160 นะครับ เราก็สามารถที่จะ sell call ที่ 160 ตรงนี้ได้เลยนะครับ เงินที่เราจะได้นะครับ คืออยู่ตรงช่องนี้นะครับ ก็คือ 11.5 เหรียญนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราทำแบบนี้นะครับ เราจะได้ผลตอบแทนออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะมาดูด้านล่างนี้นะครับ กรณีที่เรา sell call นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเขียนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เรา sell call option ออกไปนะครับ โดยที่ ตกลงกันที่strike 160 เหรียญนะครับ เราได้เงินค่าพรีเมียมมานะครับ เท่าไหร่นะย้อนมาดู ได้มา 11.5 เหรียญนะครับ 11.5 นะครับอันนี้เป็นเงินค่าพรีเมียมที่เราได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกรณีที่1นะครับเราไม่ได้ขายหุ้นนะก็คือหุ้นอยู่กับเราเหมือนเดิม นะครับ คือราคาหุ้นไปไม่ถึง160เหรียญนั่นเองนะครับ ก็ เราก็จะได้ค่าพรีเมียมมานะครับตรงนี้ 11.5 คูณ100คูณ1สัญญาคูณ100นะครับก็ได้มาเท่าไหร่ 1,150 เหรียญนะครับอันนี้ กรณีแรกกรณีที่2นะครับเราได้ขายหุ้นไป นะครับที่160เหรียญนะครับ ขายหุ้นไป160เหรียญสิ่งที่เราได้รับนะครับก้อนแรกเลยคือค่าพรีเมียมซึ่งเราก็ได้มา ตามเหมือนกันกับข้อ1เนี่ยแหละเราจะได้มา 1,150 เหรียญนะฮะแล้วก็บวกกับกำไรตรงนี้นะครับนั่นคือ160ลบกันกับต้นทุนของเราเอาแบบเป๊ะๆเลยนะเมื่อกี้คือ 156.21 ใช่ไหมเราก็จะได้เงินมาตรงนี้เท่าไหร่160ลบ 156.21 ประมาณ 3.79 ต่อหุ้นนะครับอันนี้ก็คูณ100ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเรามี100หุ้นนะครับเราก็จะได้มา379เหรียญนั่นเองนะครับรวมแล้วเบ็ดเสร็จนะครับ เราจะได้เงินมาทั้งสิ้นนะครับ 1,529 เหรียญนะครับโดยที่เรา ในระยะเวลานะครับ51วัน โดยที่เราใช้เงินลงทุนนะ อยู่ที่ 15621 นะครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็อยู่ที่ ประมาณ 10% ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเทียบ ROC ของเรานะก็คือเราได้ตังมา1529ใช่ไหมหารด้วย15621นะครับก็จะได้ผลตอบแทนมาประมาณ 10% ในระยะเวลา51วันนะครับตรงนี้ถ้าเราดูนะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นผลตอบแทนที่ดีมากๆเลยซึ่งใน 2-3 คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้มีพูดเอาไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยเนาะอยู่ที่เดือนละประมาณ2หรือ 3% นะครับบางครั้งก็ 1.5% ก็มีนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับตลาดก็ออกมาดีมากๆนะครับเราสามารถที่จะทำกำไรจากค่าพรีเมียมได้เยอะเลยทีเดียวนะครับตัวอย่างที่2นะครับลองมาดูหุ้นดิสนีย์กันบ้างนะครับเผื่อใครเป็นแฟนดิสนีย์นะครับตอนนี้ก็ราคาก็ลงมาพอสมควรนะครับก็ได้ส่วนลดมาประมาณสัก30กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับจากจุดที่เขา peak นะครับตอนนี้ราคาดิสนีย์อยู่ที่ไหนเอ่ยนะครับมาดูนะครับตอนนี้อยู่ ขออภัยนะมันโดดตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ100เหรียญนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะเราดู วันหมดอายุนะครับของ ตารางนี้นะครับเขาเรียกว่า option chain นะก็หมดอายุเดือนพฤษภาวันที่ 15 นั่นเองนะครับ ถ้าใครที่ได้ทุนมานะครับดิสนีย์เนี่ยถ้าได้ทุนมาประมาณ100เหรียญนะครับส่วนตัวผมนะผมเคยทำ valuation ไว้นะครับก็คิดว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีวิกฤตนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็เชื่อว่าเรื่องของไวรัสเนี่ยก็น่าจะมันยังไงต้องหมดไปอยู่แล้วแหละนะครับเดี๋ยวดิสนีย์ก็จะกลับมาใหม่นะครับก็จะสามารถมา ราคาก็น่าจะกลับมาได้เหมือนเดิมนะฮะทีนี้เรามาลองคำนวณดูง่ายๆก็ได้นะครับว่าสมมุติว่าตอนนี้นะครับเราอยาก ได้หุ้นดิสนีย์แหละนะครับแต่ว่าเราอยากจะต่อรองราคาหน่อยแทนที่เราจะไปซื้อที่100เหรียญเลยตรงๆนะครับเราก็ไม่เอานะฮะ ไม่เอาตรงนี้นะครับเรามาสามารถที่จะมาตั้งขาย sell put นะครับที่95เหรียญได้นะครับคำว่ามาขาย sell put ที่95เหรียญเนี่ยแปลว่าอะไรนะครับก็คือแปลว่าเราตกลงที่จะรับซื้อหุ้นดิสนีย์นะครับ ที่ราคา95เหรียญนะครับจากใครบางคนนะซึ่งอันนี้เราไม่ต้องรู้หรอกว่าเป็นใครนะครับแต่ว่าเราจะได้ค่าพรีเมียมแน่ๆนะฮะก็คืออยู่ที่ประมาณ8เหรียญนะครับ อันนี้8เหรียญต่อหุ้นนะฉะนั้นมาตรงนี้ผมจะคำนวณไวหน่อยแล้วนะครับกรณีที่1สมมุติว่าเราไม่ได้หุ้นมานะครับเราก็จะได้ค่าพรีเมียมมานะครับอย่างเดียวเลยนะครับเบ็ดเสร็จที่เราจะได้นะครับก็คือ800เหรียญนั่นเองนะอันนี้คงน่าจะทันแล้วเนาะก็คือมาจาก8คูณ100คูณจำนวนสัญญาอันนี้หมายความว่าเราทำ1สัญญานะครับในที่นี้คือเอาแค่สัญญาเดียวก่อนนะ กับกรณีที่2นะครับถ้าเราได้หุ้นมาก็ถือว่า happy นะเพราะว่า1เลยคุณได้ค่าพรีเมียมมาเนี่ยที่800เหรียญนะครับอันที่2ก็คือเราได้หุ้นมาในราคาที่ถูกมากด้วยนะครับก็คือต่ำกว่า ได้หุ้นมาที่95เหรียญนะครับคือต่ำกว่า100อ่ะสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าถูกมากนะครับแล้วเราก็ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนนะครับไม่ว่าจะกรณี1หรือ2นะครับเราสามารถที่จะ sell put option ต่อได้นะครับทีนี้ถามว่าในเดือนต่อไปเราจะทำยังไงนะครับหลังจากที่พ้นวันที่15พฤษภาหมดสัญญาแล้วเราจะทำยังไงต่อไปถ้าราคาหุ้นนะครับอยู่แถวๆ95ถึง100อย่างเงี้ยนะครับเราก็ sell put แบบนี้ไปเหมือนเดิมก็ได้นะครับคำว่าแบบนี้ก็คือเนี่ย sell put ตามที่ขีดเส้นดำเนี่ยนะครับก็ sell put ดิสนีย์นะครับที่ราคา95เหรียญหรือ100เหรียญไปเรื่อยๆนะครับซ้ำๆเงินที่เราจะได้มาเนี่ยเราก็จะได้มาประมาณนี้แหละ บางทีมันไม่แน่นะครับมันอาจจะได้5ถึง8เหรียญต่อเดือนก็ได้นะครับแต่นี่ก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่ดีมากๆนะครับอันนี้กรณีที่สมมุติว่าหลังจากนี้ไปนะครับเป็นกรณี A ก็คือราคาหุ้นยังอยู่แถวนี้นะแต่ถ้ากรณี B นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไป100บวกบวกแล้ว อันนี้อาจจะอยู่ที่ดุลพินิจของเราแล้วนะครับสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าราคาดิสนีย์เนี่ยอยู่ที่ 100เนี่ยคือราคาที่เหมาะสมสำหรับผมนะฉะนั้นถ้าราคามันขึ้นแล้วถ้าเป็นผมผมจะไม่ตามละนะครับก็คงจะต้องปล่อยไป และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องมี หุ้นใน shopping list ของเราเยอะๆ เพื่อที่เราจะได้สลับไปเขียนสลับไป sell option ของตัวอื่นๆได้นะครับ ถ้ากรณีที่อย่างเนี้ยถ้าสมมุติหุ้นดิสนีย์ขึ้นไป 110 แล้วเงี้ยผมมองว่ามันแพงไปนะครับ เราจะไม่ไปขอซื้อจากเขาที่ 110 มาตรงนี้นะครับ กรณีนี้ก็ไม่เอานะ แต่ถ้าเกิดว่าราคามันยังคงอยู่เหมือนกรณี A อย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะทำไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ย ตอนนี้ถ้ามา sell ถ้าได้หุ้น ดิสนีย์มาที่ประมาณ 100อ่ะเรารู้สึกว่ามันโอเคถูกเหมือนกับที่ผมคิดนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ได้เลย เราก็ sell call นะครับ sell call ดิสนีย์นะ โดยที่เราต้องซื้อหุ้นมาก่อนนะ เราวงเล็บนะครับว่าเราซื้อหุ้นมาแล้วนะครับ ที่ 100 เหรียญนะครับ โอเค เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ เราก็มา sell call ดิสนีย์แต่ว่าแน่นอนว่าต้นทุนเราอยู่ที่ 100 เราจะ sell ที่100ไหมคำตอบคงไม่เนาะนะครับ เราก็จะมา sell ที่ตรงนี้มาที่ผมวงเขียวๆแล้วแต่เราเลยนะครับ เราอยากได้กำไรแค่ 5 เหรียญเราอยากได้กำไร 10 เหรียญนะครับ หรือ 15 เหรียญทำได้หมดเลยนะครับ ก็คือทำตามเนี้ย แต่ทีนี้ผมเอาตัวเลขกลมๆกันแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราเลือกที่ 110 นะครับ เงินที่เราจะได้คือตรงนี้นะครับ 5.65 เหรียญนะอ่ะมาดูกัน เดี๋ยวคำนวณให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ถ้าเรา sell call ไปนะครับที่110 นะครับ เราได้ทุนมา100เราจะขายที่ 110 นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกรณีแรกนะครับ ไม่ได้ขาย ถ้าเราไม่ได้ขายหุ้นนะครับ เราจะได้อะไร เราก็จะได้แต่ค่าพรีเมียมไงนะครับพรีเมียมที่เราได้มาเมื่อกี้ที่จดไว้ก็ที่เราขึ้นไปดูก็คือ 5.65 ถ้าได้มาเป็นเงินจริงๆนะครับ จะคูณ100ถูกไหมก็จะได้มา 565 เหรียญก็โอเคนะครับ ก็ได้เงินมาหลักหมื่นนะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อันที่2นะเราจะได้เราได้ขายหุ้นไปนะครับ ก็ขายหุ้นไปที่ 110 นะครับ ขายไปที่ 110 เราจะได้อะไรบ้าง เราได้พรีเมียมมาแน่ๆแล้วนะครับ 565 กับได้กำไรนะ Capital Gain เนี่ยได้กำไร จาก 110 ลบ 100 ใช่ไหมครับ ก็จะได้ประมาณหุ้นละ 10 เหรียญนั่นแหละนะครับ คูณ 100 หุ้น ใช่ไหม เราก็จะได้มาเท่าไหร่ฮะ ได้มา1,000 โอเค ได้มา1,000เหรียญ หลงจงนะครับ เบ็ดเสร็จเราจะได้เงินมาทั้งสิ้นนะครับ 5 6 5 บวก 1,000 ก็ได้เป็น 1565 นั่นเองนะ โอเค ตรงนี้คงทันนะครับ ย้อนกลับมาคิด ROC ให้ใหม่นะครับ ถ้าเป็นกรณีข้างบนนะครับ ผลตอบแทนที่เกิดขึ้นนะครับ เราจะได้เป็นอะไรบ้างเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ผลตอบแทนที่เกิดขึ้นเราจะได้เท่าไหร่นะครับสำหรับกรณี sell put ก็คือเราจะได้เงินมา 8 เหรียญหารด้วย 95 นั่นเอง อันนี้ไม่ตัดตัวเลขให้ดูแล้วเนาะนะ8 หาร 95 นะครับ อันนี้ได้ผลตอบแทนมาโทษครับ ประมาณ 8% กว่าๆนะครับ 8% บวกๆนะต่อเดือนนะฮะถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกรณีข้างล่างนะครับ สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ขายหุ้นนะครับ กรณีที่1เนี่ย ROC นะครับ จะอยู่ที่ 5.65% ง่ายมากเลย เพราะว่าเราซื้อหุ้นมาที่ 100 ไง เราต้องใช้เงินของเรา 100 เหรียญนะครับ ก็ได้ค่าพรีเมียมมา 5 เหรียญกว่า ก็นั่นแหละครับ ผลตอบแทนที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเป็นกรณีที่ 2 นะครับ ROC ของเราจะกลายเป็นเท่าไหร่ 15.65% เลยทีเดียวนะครับ มาจากไหนก็คือมาจากตรงนี้หารด้วยเงินของเรานะครับ ที่เราจะต้องใช้ต้นทุนของเราอยู่ 100 เหรียญใช่ไหมนะครับ เราได้ตรงนี้มานะครับ ก็อันนี้เนื่องจากว่าตัวเลขมันคูณ100เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้มา 15.65% นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือวิธีการที่เราจะทำเงินนะครับ เป็น passive income อยู่บ้านของเรา เพราะว่าการทำกลยุทธ์ option แบบนี้นะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยเราส่งคำสั่งแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ sell put หรือเราจะ sell call นะครับ ก็ตามหน้าจอที่แสดงขึ้นมาให้ดูตรงนี้เลยนะครับ เรียกว่าสามารถที่จะทำได้ง่ายมากๆ จบหมดสัญญาเสร็จปุ๊บเดือนต่อๆไปเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าจากตัวอย่างที่ทำให้ดูตรงนี้ก็คือหมดสัญญาวันที่ 15 พฤษภาเราก็ทำสัญญาได้ใหม่นะครับ ในวันจันทร์คือวันทำการถัดไปนะครับ หลังจากที่สัญญาออปชันของเราเนี่ยหมดอายุแล้ว เราก็จะมีสัญญาชุดใหม่ที่จะไปหมดในเดือนมิถุนายนนะครับเราก็ทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละเดือนแต่ละเดือนเราเข้ามาใส่คำสั่งเดือนละครั้งนะครับ เชื่อว่ายังไงใช้เวลาไม่เกิน 15 นาทีต่อเดือนแน่ๆนะครับ ถ้าเห็นว่านี่เป็นแนวทางที่ดีในการที่เราอยากจะมี passive income อยู่บ้านได้นะครับ ผมสอนเรื่องนี้นะครับให้กับนักเรียนไปก็หลายร้อยคนแล้วนะครับ ก็มีพวกเขาก็สามารถที่จะเอาไปทำรายได้ได้นะครับ ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใช้เวลาไม่เยอะแล้วก็ทำได้ได้เงินเข้าจริงๆเลยนะครับ ใครสนใจอยากจะมาเข้าเวิร์กช็อปนะครับ ก็ลองสอบถามมาได้นะครับ บอกว่าติดต่อเข้ามาใน Line @KellyVIcoach นะครับ ใส่เครื่องหมาย at นะครับ @ sign แล้วก็ตามด้วย Kelly VI Coach นะครับ ให้พิมพ์เข้ามาว่าสนใจคอร์ส Boss นะครับ Boss B O S S นะครับที่ ย่อมาจาก Buffett Option Secret Strategy นะครับ แล้วก็ลองมาสอบถามกันดูว่าเวิร์กช็อปในรอบหน้าเนี่ยมีเมื่อไหร่นะครับ ในช่วงนี้นะครับผมก็สอนเป็นออนไลน์ได้นะครับ เพราะว่า เราใช้เทคโนโลยีในการทำงานนะก็จะทุกคนก็จะได้ยินกันแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ share แล้วก็ Subscribe ด้วยติดต่อผมได้ทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับLine Official นะครับFacebook แล้วก็ YouTube นะครับ ใครที่ตามใน YouTube อย่าลืมกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมา เราจะได้รับการแจ้งเตือนด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ